สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ มาต่อจาก EP ที่ 60 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 61 นะครับ EP ที่ 61 นะครับ เป็นพระบ้านการันตี 100% นะครับพี่นะ สนใจติดต่อเบอร์โทรนะครับ 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับพี่ๆครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ บูชาองค์ละ 500 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกเลยนะพี่ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญนะครับ นี่บ้านๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับ พี่นะ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ พี่ นะครับ ปี 2524 นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเลี่ยมกรอบเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์แรกนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะพี่นะ องค์ที่2เป็น รูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายพิมพ์สองหน้านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ นะครับ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมพิมพ์สองหน้านะครับนะ นี่ครับเก่าๆบ้านๆเลยนะพี่นะต่อมานะครับต่อมานะครับ เป็น รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะพี่นะ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับ ใครสนใจโทรได้เลยนะพี่นะ เบอร์โทรผมนะครับ 0969026829 นะครับ นี่เป็นรูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับ นี่มีโค้ดนะครับนะ มีโค้ดนะครับนะ นี่รูปหล่อ คล้ายๆเนื้อนวะนะครับนะ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับพี่นะ อยู่ในกรอบนะครับส่องยากนิดนึงนะครับนะ ส่องไม่ค่อยเห็นใบหน้านะครับส่องยากนิดนึงนะครับนะ รูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะครับ องค์ถัดมานะครับ เป็น สมเด็จนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับ วัดกิ่งแก้วนะครับ ปี 15นะครับ นี่เป็นสมเด็จหลวงปู่เผือกปี 15นะครับพี่นะ วัดกิ่งแก้วนะครับ นี่พี่นะ องค์ยาวเลยนะพี่นะนี่เลี่ยมกรอบมาเลยนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ไพ่ตองนะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับพี่นะ รายการละ500 บาทนะครับ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดหนองเต่านะครับออกวัดหนองเต่านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน นะครับ ออกวัดหนองเต่านะครับนะหลวงพ่อเงินในที่นี้ก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สร้างให้กับวัดหนองเต่านะครับพี่นะครับ รุ่นแรกนะครับปี 2450 นะครับ รุ่นแรกนะครับปี 2450 นะครับออกที่วัดหนองเต่านะครับนะ นะครับใช้ได้เลยครับองค์นี้ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมาเป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อพุทธชินราชรุ่นเสาห้านะครับปี 2500 นะครับนะปี 2500 นะครับโค้ดจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ออกปี 2500 นะครับ คนละรุ่นกับ 2485 นะครับ ใช้เนื้อมวลสารนะครับเป็นมวลสารรุ่นแรกเลยนะพี่เป็นชนวนมวลสารรุ่นแรกเลยนะครับ เอานำมาเทท้องหล่อใหม่นะครับนะ ให้บูชาปี 2500 ต่อโค้ดเสาห้าต่อโค้ดอกเราแล้วก็ต่อโค้ดธรรมจักรนะครับนะ นะครับบูชารายการละ500นะครับพี่ๆครับ ต่อมาครับเป็นพระนางพญานะครับนะองค์นี้เป็นพระนางพญาเข่าตรงนะครับนะ องค์นี้เป็นนางพญาเข่าตรงนะครับนะ เนี่ยครับเนื้อออกเขียวหินคกมีคราบกุส้มๆขึ้นเลยนะครับนะ เนี่ยครับมีรอยคูดนะครับแร่ดอกมะขามขึ้นเลยนะครับนะ อันนี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะครับนางพญาพิมพ์ใหญ่นะครับนะ นะครับรายการละ500 บาทนะครับนะ องค์ถัดมานะครับนะเป็นพระรอดนะครับองค์นี้เป็นพระรอดพิมพ์เล็กนะครับนะ เป็นพระรอดพิมพ์เล็กนะครับนะองค์นี้นะครับ นี่ครับพิมพ์เล็กนะครับพระรอดกุมหาวันนะครับพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับนะ นี่ครับมีคราบปลาคราบกุขึ้นเลยนะครับนะ นะครับพิมพ์เล็กนะพี่นะ ต่อมานะครับนะต่อมาเป็น นี่ครับเป็นพระผงเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับนะ นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับนะ นี่ครับเป็น อันนี้ พระผงเนื้อว่านนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับนะ นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยนะครับนะ เป็นผงมวลสารนะครับหายากนะครับ นี่ครับ อันต่อมานะครับนะนี่ครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับนะ นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ นี่ครับเป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกของอาจารย์นองนะครับออกวัดทรายขาวนะครับเป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมนะครับนะ ใช้มวลสารรุ่นแรกเลยนะครับออกปีพ.ศ. 11นะครับออกปี11นะครับ เนื้อว่านนะครับมีตะกรุดด้วยนะครับนะ องค์ถัดมานะครับนะ เป็นสมเด็จพิมพ์อกวีนะครับนะ เป็นสมเด็จพิมพ์อกวีนะครับ นี่ครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นหลังยันนะครับนะเป็นหลังยันนะครับ สมเด็จหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับนะ พิมพ์อกวีนะครับ รายการถัดมานะครับนะ เป็นเขาเรียกว่าพระท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณเนื้อดินนะครับนะ นี่ครับเป็นของหลวงปู่โง่นนะครับนะหลวงปู่โง่นนะครับ นะครับท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โง่นนะครับ นี่ครับเนื้อดินนะครับรุ่นแรกนะครับนะ ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่โง่นนะครับ องค์ถัดมานะครับนะองค์ถัดมาเป็น เต่าพญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ นี่ครับพญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ นี่ครับพญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับนะ พญาเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนะ นะครับรายการถัดมานะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับวัดพนมลอกนะครับนะ นี่ครับสภาพค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะครับสวยๆเขาขายกันหลายพันเหมือนกันนะครับนะตอนแตกกูแรกๆเนี่ยนะครับนะ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับวัดพนมลอกนะครับนะแบ่งปันนะครับ รายการละ500นะครับส่งฟรีนะครับ รายการถัดมานะครับเป็น พระกลีบบัวกำแพงเพชรนะครับนะอันนี้เป็นกลีบบัวกำแพงเพชรนะครับ นะครับลาขึ้นเลยนะครับนะเป็นลาเขาเรียกว่ารักยางไม้นะครับนะรักยางไม้เก่าๆเลยนะครับนะ รายการนี้นะครับนะ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับนะ รายการถัดมานะครับองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์พระ ก็เรียกว่าพิมพ์พระรอดนะครับนะพิมพ์พระรอดนะครับหลวง เขาเรียกว่า นึกอะไรนะเดี๋ยวนะลืมชื่อแล้วพี่ พระรอดนะครับอันนี้เป็นพระรอดนะครับ เป็นเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลวงพ่อเนียมนะครับนะ พระรอดเนื้อตะกั่วหลวงพ่อเนียมนะครับนะหลวงพ่อเนียมนะครับนะ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมา นี่ครับเป็นรุ่นแรกนะครับนะรุ่นแรกหลวงปู่ทวดรุ่นแรกตะกรุดเงินนะครับอาจารย์นอง วัดทรายขาวปี 2511 นะครับใช้เนื้อมวลสารปี 2497 มาสร้างนะครับ นี่ครับเห็นไหมนี่นะครับปี 11 นะครับออกปี 11 นะครับแต่ใช้เนื้อมวลสารรุ่นแรกนะครับปี 2497 มาสร้างนะครับนะ เป็นตะกรุดเงิน1ดอกนะครับด้านล่างนะครับ นะครับเก่าๆบ้านๆเลยพี่นะใครชอบองค์ไหน โทรมาหาผมได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับนะ รายการถัดมานะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับอายุยืนนะครับหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ นี่ครับออกปี 17 นะครับนะออกปี 17 นะครับนะ อายุ 125 ปีนะครับนะหลวงปู่ศรีท่านเป็นพระที่อายุยืนมากเลยนะครับ นี่ครับ ออกปี 17 นะครับองค์นี้นะครับ รายการถัดมานะครับ รายการถัดมาเป็นเหรียญนะครับอันนี้เขาเรียกว่า เหรียญพระปิดตาพังประการนะครับนะเหรียญพระปิดตาพังประการนะครับ นี่ครับออกปี 2530 นะครับด้านหลังเป็นเท้า ด้านหลังเป็นพระราหูอมจันทร์นะครับนะเป็นพระราหูอมจันทร์นะครับนะ อันนี้เป็นรุ่นบล็อกเขาสั้นนะครับนะนี่เขาของพญานาคเนี่ยเห็นไหมเป็นสั้นนะครับนะ นะครับ รายการถัดมานะครับนะ นี่รายการถัดมาเป็น อันนี้กีบบัวกำแพงเพชรนะครับนะกีบบัวกำแพงเพชรนะครับนะ นี่ครับครับกุเดิมๆเลยนะครับนะนี่บ้านๆพระบ้านๆเลยพี่ๆครับ นี่ครับ กีบบัวพระกำแพงเพชรนะครับนะ นี่ครับเป็นมวลสารที่เอาไปทำสมเด็จโตนะครับนะเนี่ย เขานำพระกำแพงเพชรเนี่ยนะครับไปทำนะครับนะสมเด็จโตนะครับ องค์ถัดมานะครับนะ มีรูปหล่อนะครับนะเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบนะครับพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับนะออกปี 05 นะครับออกปี 05 วัดชนแดนนะครับนะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ พิมพ์ฐานเตี้ยจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะ นี่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับนะ องค์ถัดมานะครับ มีเขาเรียกว่าเป็นปกโพพิมพ์นาคปกนะครับนะ นี่ครับหลวงปู่ทิมนะครับนะหลวงปู่ทิมปี 17 นะครับ เป็นเหรียญนาคปกนะครับจมูกบี้นิดนึงนะครับนะจมูกบี้นิดนึงนะครับ พระเก่าๆพระบ้านๆนะครับนะสวยดีครับแบบนี้ครับ พิมพ์นาคปกปู่ทิมนะครับนะ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมาเป็น พระเนื้อชินสนิมแดงนะครับเป็นพิมพ์นาคปกนะครับนะกุ ลพบุรีนะครับนะกุลพบุรีนะครับ นี่ครับ โอ้โหดูครับพี่ดูครับ สวยมากเลยครับนะนี่เนื้อชินสนิมแดงนะครับ อันนี้มีอายุเป็นพันปีเลยนะพี่นะเนี่ย นะครับเนี่ย พระกุเลยครับ นะครับองค์ถัดมานะครับ เป็นเหรียญนะครับนะ อันนี้เป็นเหรียญธรรมวิตโกนะครับหลวง เขาเรียกว่า หลวงปู่อะไรนะธรรมวิตโก เจ้าคุณนอนะครับนะเจ้าคุณนอนะครับพระ เรียกว่าพระอรหันต์กลางกรุงนะครับนะปี15นะครับ นะปี15นะครับเป็นเหรียญ เจ้าคุณนอนะครับนะเหรียญเจ้าคุณนอนะครับนะ ครับต่อไปจะดังนะครับนะ ดังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เงียบมาแป๊บหนึ่งนะครับนะ ต่อไปเนี่ยจะดังและจะแพงนะครับเหรียญเจ้าคุณนอแบบนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนะ นี่ครับเหรียญอาจารย์ฟั่นสภาพใช้เลยครับนะเส้นผมนี่เป็นแบบ สวยเลยนะครับนะเส้นผมเรียงกันสวยเลยนะครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับนะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเนี่ยเก่าๆบ้านๆเลยครับพี่ๆครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับแล้วก็ เหรียญนี้นะครับเนี่ยเหรียญธรรมวิตโกเหมือนกันนะครับพี่นะเหรียญเจ้าคุณนอเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ครับ เหรียญเจ้าคุณนอนะครับ เป็นพิมพ์นาคปกนะครับเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญเจเลตำรวจนะครับ ปี14นะครับ เหรียญเจเลตำรวจปี14นะครับนะ เหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมานะครับ นี่เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญทำรังสีนะครับพี่นะเหรียญทำรังสี เนี่ยครับหลวงปู่ไข่หรือเปล่าครับเนี่ย เหมือนจะเป็นหลวงปู่ไข่นะครับพี่เนี่ยครับ นะครับ ทำรังสีเนี่ยนะครับพี่ เนี่ยครับปี02นะครับนะ เนี่ยครับ อันต่อมานะครับเป็นพระกรุนะครับปุหนังนะครับนะพระกุปุหนัง ลงทองนะครับเนี่ยลงทองนะครับนะนี่ อันนี้เป็นทองเก่าสมัยโบราณโบราณเลยนะครับ เนี่ยครับพระปุหนังนะครับพระปุหนังนะครับ โอ้สวยเลยนะครับเนี่ยสวยสมบูรณ์ด้วยนะครับนะเป็นพระที่ สภาพสมบูรณ์เลยนะครับเนี่ย นะครับนะ พระปุหนังนะครับ รายการนี้นะครับเป็น หลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ดูวัดสแกปี31นะครับ มีรอยจานดินสอนะครับนี่เป็นรอยจานดินสอนะครับนี่ครับ ต่อโค้ดนะครับนะมีโค้ดพระเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับพี่นะสร้าง ก็เรียกว่าสร้างแม่พิมพ์เนี่ยคล้ายๆพระ ขุนแผนกู่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็นรอยจานนะครับดอเด็กนะครับแล้วก็เป็นยันนะครับเนี่ย เป็นยันดินสอนะครับนะมีจีวรด้วยครับออกปี31นะครับนะ รายการนี้นะครับ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมาเป็นกริ่งนะครับนะกริ่ง นะครับ กริ่งเก่านะครับเนี่ยกริ่งเก่านะครับ เนื้อ โหคล้ายๆเหมือนเนื้อสำริดนะครับพี่ เนี่ยครับเป็นกริ่งเก่านะครับนะอุดกริ่งนะครับ นะครับ สวยมากนะครับนะ นี่กริ่งเก่านะครับนะกริ่งเก่า องค์ถัดมานะครับนะองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาเก่ามากเลยครับพี่ นะครับ เนี่ยเป็นพระปิดตาเก่ามากเลยนะครับนะเนื้อเนี่ยเหมือนกับสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับนะ ครับเนื้อเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับนะ เนี่ยพี่ดูนะครับโอ้โห สวยๆเลยนะครับนะ นี่สวยๆเลยนะเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับนะ นะครับ องค์ถัดมานะครับเนี่ยเป็น เนี่ยครับเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ว่าเป็นคล้ายๆ พิมพ์เม็ดบัวแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยของแปลกของหายากนะครับพี่แบบนี้นะครับนะ เนี่ยแล้วเนื้อเนี่ยใช่เลยครับพิมพ์ทรงเนี่ยคือเป็นพระสมเด็จเลยครับนะ เนี่ยพี่ๆดูนะครับนะใครสนใจทักได้เลยนะครับโทรได้เลยนะครับ องค์ถัดมานะครับนะ เอาองค์ถัดมาเป็นพระหลวงพ่อโตนะครับนะหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับเหรียญหลวงพ่อโตวัดหลักสี่นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อโตวัดหลักสี่รุ่นแรกนะครับนะ นี่ครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นพระโขงนะครับพระโขง อยู่ในยุคของสมเด็จโตนะครับนะ แต่เป็นวัดพับเนี่ยนะครับองค์น้อยนะครับองค์จะเล็กนะครับอันนี้เขาออกเขาเรียกว่าเป็น วัดโขงอะไรเนี่ยนะครับนะ เนี่ยเป็นยุคสมเด็จโตเช่นเดียวกันนะครับนะลงรักน้ำเกี้ยงมาด้วยครับเนี่ยด้านข้างเนี่ย นะพระองค์นี้ลงรักน้ำเกี้ยงมาด้วยนะครับเนื้อนี่ โหเนื้อพระสมเด็จเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่นะครับนะ อยู่ในยุคของสมเด็จโตทั้งนั้นเลยนะครับนะ เหรียญถัดมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่ได้เหรียญหลวงพ่อแดงมาด้วยนะครับ นี่เขาเรียกเหรียญแม่ครัวเหรียญอะไรเนี่ยนะครับนะพ่อแดงนะครับนะ นะครับ องค์นี้ครับเป็นขุนแผนนะครับ นี่ครับขุนแผนบ้านกลางนะครับนะ ขุนแผนบ้านกลางนะครับนะองค์นี้ครับ นี่ครับเป็นพระขุนแผนยอดนิยมเลยนะครับบ้านกลางนะครับพี่ นี่ขุนแผนบ้านกลางนะดูง่ายดีครับองค์นี้ครับ ขุนแผนบ้านกลางนะครับนะ อันนี้เป็นสมเด็จโตนะพี่นะเป็นสมเด็จโตนะครับ เนี่ยเป็นสมเด็จโตนะครับเนื้อ เป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อดินด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับด้านหลังเป็นองค์พระสมเด็จโตนะครับ ฝุ่นๆเลยครับนะ หิ่งๆเลยนะครับนะนี่นะครับ รายการละ500 บาทนะครับนะ นี่ครับอันนี้เป็นรูปหล่อนะครับนะรูปหล่อ หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับ หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับ นี่ครับหลวงพ่อหมุนนะครับนะเป็นพระภาคใต้นะครับนะ ภาคใต้นะครับนี่หลวงพ่อหมุนนะครับหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงนะครับ หลวงพ่อหมุนนะครับ องค์ถัดมานะครับเป็นพระปิดตานะครับปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ นี่ครับโอ้โหเก่ากึกเลยครับพี่องค์นี้ พระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่นะวัดอนงนะครับนะ เก่ามากครับดูง่ายครับแบบนี้ดูง่ายครับ องค์ถัดมานะครับเป็นเหรียญนะครับนะ นี่ครับเป็นเหรียญเปิดโลกนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ มีรอยจานหลวงปู่ดูนะครับนะเห็นไหมรอยจานนะครับ ออกปี32นะครับมีรอยจานหลายหลายตัวเลยนะครับเนี่ยด้านข้างด้วยนะครับ นี่เหรียญเปิดโลกนะครับนะ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมานะครับ นี่ครับมีเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ อันนี้เป็น บล็อกเสี้ยนตองนะครับนะบล็อกเสี้ยนตอง หลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับปี2469นะครับ บล็อกเสี้ยนตองนะพี่นะบล็อกเสี้ยนตองนะครับนี่เห็นไหม นะครับ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมา เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับปี18นะครับนะกระไหลทองนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับนะนี่เหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมาเป็น เหรียญนะครับเหรียญ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับพี่ เป็นเหรียญข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ 127นะครับรอสอ127นะครับนะ อันนี้เหมือนจะเปื้อนเขาเรียกเหมือนจะแค่เป็น คราบเทียนอะไรเนี่ยนะครับนะ เนี่ยครับเหรียญนะครับ องค์ถัดมานะครับองค์ถัดมานะครับ เป็นเหรียญจอบนะครับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ผสมทองเยอะนะครับนะผสมทองเยอะนะครับ นี่เหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับนะวัดบางคลานนะครับ ดูง่ายครับเก่าดูง่ายนะครับแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันใหม่นะครับเวลา 5 โมงเย็นวันนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับ 5 โมงเย็นวันนี้มีนัดกันที่ช่องมรดกพระเครื่องนะครับพี่นะเป็นพระบ้านพระเก่าชุดนี้เลยนะครับนะของบ้านหลังนี้เลยนะครับยังมีอีกเยอะนะครับพี่ นะครับเช้านี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับนะสนใจรายการไหนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับพี่ 0969026829 นะครับนะID Line 0967240203 นะครับมีเก็บเงินปลายทางนะครับบูชาองค์ละ500 บาทนะครับสนใจองค์ไหนโทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ 5 โมงเย็นสวัสดีครับ